สวยครับมาครับ โอ้ สวยครับช็อตนี้ครับ ไม้13,000ครับบวกมา27,000แล้วนะครับ scatter นะ โอ้จบนี้ก็ปิดคลิปได้เลยนะครับ บายครับ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว PG สล็อตทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับเกมสาวถ้ำนะครับเกมยอดนิยมของค่าย PG นะครับ นี่ก็มาเคาะทบกันนะครับไปดูกันนะครับไม้5 บาทก่อนแล้วกันนะครับหาทุนก่อนนะ แต่เดี๋ยวค่อยเพิ่ม bet นะครับพอเรามีกำไรนะครับ อยากเล่นตามเฮียอยากได้เยอะเหมือนเฮียนะครับต้องเพิ่ม bet ทุกครั้งนะครับที่มีกำไรนะครับวัดดวงนะครับของนี้นะครับ ไม่แน่นอนนะครับ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็เสียนะครับ เข้ามาเรื่อยๆดีจริงๆครับเขียวมาครับโอ้โห500กว่าบาทครับ ไปต่อครับ สวยครับไหลเรื่อยครับ1,228ครับ ปรับเบทไปดูไม้80แล้วกันครับไป สวยครับ มาครับผม โอ้ได้หน้าทองมาครับคุ้มมากครับ หาไปครับหาไป มา scatter ต้องมาหน่อย มาจนได้ครับ scatter ครับ ผ่านไป6ไม้แล้วเงียบอยู่เลยครับ สวยครับ สวยครับ1,340ครับ สวยครับ2,720ครับ คูณมา200บ้างครับได้เสียไปเลยครับมาอีกเปล่านะครับ สวยครับ สวยครับมาครับ โอ้ สวยครับช็อตนี้ครับ ไม้13,000ครับบวกมา27,000แล้วนะครับ scatter นะ โอ้จบนี้ก็ปิดคลิปได้เลยนะครับ ไปครับไป เดิน scatter ไม้200เข้าไปนะครับสาวถ้ำนะครับวันนี้ก็ดวงดีจริงๆนะเพียมเอานะบวกจนได้นะครับ เหลืออีก3ไม้ครับ สวยครับ โอเคครับผม มาลุ้นครับ เรารวมได้มา 29,980 นะครับมาดูรางวัลรวมนะครับ เรารวมแล้วตอนนี้ก็บวกมา 33,603 บาทนะครับโอ้โหถือว่าเยอะมากครับ ใครที่ชอบเทคนิคนี้นะครับก็เดี๋ยวนะครับ อย่าลืมไปนะครับ คอมเมนต์โดนใจกันด้วยนะครับ ใครคอมเมนต์โดนใจเฮียเมานะครับเฮียมีรางวัลให้นะครับ แล้วก็นะครับ ขอฝากให้ทุกท่านนะครับไปตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกด See First นะครับช่องเฮียปุ๊สาธุ99นะครับทุกเวอร์ชันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไลฟ์สดหรือคอนเทนต์นะครับ เพื่อจะ ไม่พลาดนะครับกิจกรรมนะครับที่เฮียเมาจัดขึ้นนะครับกิจกรรมมันๆนะครับขอฝากกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเฮียเมาต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ